คือชาวบ้านที่นี่นะฮะพอเขา ใช้ประโยชน์จากการขุดหาแร่พลอยแล้วนะฮะก็คงไม่พ้นในเรื่องของนะครับ สวัสดีครับผมพาพี่น้องนะฮะมาอยู่กันที่ตำบลศรีพยา วันนี้มาชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ บนเนื้อที่ก็1ไร่2งานกับอีก86ตารางวานะฮะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะฮะชุมชนที่นี่แถบนี้แต่ก่อนนั้น เขาทำในเรื่องของ เหมืองพลอยนะฮะขุดหาพลอยนะฮะ ซึ่งดินที่นี่ก็จะเป็น ลักษณะของดินแดงนะฮะ แล้วที่ดินที่ผมพาพี่น้องมาดูเนี่ยมันเป็นที่ดินนะฮะ2ระดับนะฮะ ด้านล่างนั้นก็คือนะฮะเป็นระดับด้านล่างสุดนะฮะ เป็นที่ดินเปล่านะจะมี ปลูกทุเรียนไปแล้วนะสัก 2-3 ต้นนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่ที่ ถูกขุดหาพลอยไปนะครับที่ดินแปลงนี้มันนะฮะเป็นรูปร่างลักษณะของ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะฮะ หน้ากว้างนั้นก็ไม่กว้างมากนักนะครับ ซึ่งก็ประมาณสัก 15-16 เมตรนะฮะเนี่ย ด้านขวามือของผมเนี่ยก็จะเห็นนะฮะเป็นคล้ายๆเป็นแบบชะง่อน หน้าผาแต่ไม่ใช่หินนะฮะเป็นดินแดงนะฮะดินธรรมชาติดินเดิมเขานะครับเนี่ย นะฮะ ต้นกล้วยต้นเล็กๆต้นข้างหน้าเนี่ยนะ นี่คือระดับด้านบนนะครับ เดี๋ยวด้านล่างนั้นพาไปชมอีกทีนะฮะมาดูด้านบนกันก่อน เป็นแนวต้นกล้วยนะฮะหลักโฉนดเขาจะถูกแบ่งไว้แถวๆนี้เนี่ย top view จะเป็นแบบนี้ที่พี่น้องเห็นนะฮะ ด้านบนนะฮะ จากบันไดด้านบนนี้นะฮะลงไปพื้นดินด้านล่างนะครับ นะ เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะฮะขออนุญาตนะฮะ นี่ลงมาข้างล่างแล้วนะครับนี่ น้องเห็นนะฮะ ที่ดินเนี่ยฮะมันก็จะเริ่มจากนะครับ บริเวณที่พี่น้องเห็นนะครับเนี่ย ต้นหมากด้านหน้านั่นนะฮะต้นหมากนั่นนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ คือที่ดินแปลงนี้จะอยู่ระหว่างของนะครับบ้านทั้งสองหลังนี้นะฮะด้านขวามือผมก็จะเป็นหลังคาสีแดงนะฮะ ส่วนด้านซ้ายมือผมนั้นก็จะเป็นหลังคาสีขาวนะครับ โดยหลักเขตแนวเขตนะครับ ด้านล่างเนี่ย นะฮะก็จะเริ่มตั้งแต่นะฮะ ไอเสาปูนนะฮะเนี่ยเสาปูนข้างหน้าเนี่ยหลักปูนนะฮะ ส่วนต้นกล้วยหรือว่าแนวกล้วยเนี่ยฮะเป็นของเพื่อนบ้านเรานะเนี่ย ของเราจะมาตั้งแต่นู่นนะฮะเนี่ย แนวตรงบันไดที่ลงมานะฮะเป็นช่องเห็นไหมครับเป็นช่องว่างที่พี่น้องเห็นใช่ไหมกันนะ ลงมาจนเห็นในเรื่องของตัวบันไดที่เมื่อกี้ผมไต่ลงมานะครับ นะ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่นะฮะ ต้นหมากต้นนี้นะฮะเนี่ย ต้นหมากต้นนี้ด้านซ้ายเนี่ย ยาวเข้าไปข้างหน้านะครับ หลักโฉนดนะฮะ เราก็จะเห็นกันอยู่บริเวณนี้นะฮะเนี่ย หัวหมุดหลักหมุดหลักสุดท้ายนะครับแถวนี้ก็จะเป็นเรื่องของสวนผลไม้นะครับสวนทุเรียน นะครับเนี่ยทางนั้นเลยอากาศดีครับอากาศดีดินดีด้วยนะฮะจนถึงนู่นแหละครับข้างหน้าก็ จะมีทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะฮะก็หลักปูนหลักหมุดก็ จะอยู่ด้านหน้านั้นนะครับหลักนี้นะครับพี่น้อง หมุดนี้นะ หลักโฉนดด้านหลังเมื่อกี้นะฮะก็จะชิดแนวนะครับต้นหมากเนี่ยไปนะครับ ไปจนถึงด้านบนเลยฮะเพราะว่าที่ดินเนี่ยจะเป็นที่ดินอยู่2ระดับนะฮะ นี่คือระดับล่างสุดนะครับ1ไร่2งาน86วาเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับมาพัฒนาหน่อยอะไรหน่อยก็นะฮะก็จะได้ความสวยแบบน่าตื่นเต้นนะฮะความสวยแบบแปลกใหม่ ขึ้นมาแล้วนะครับถนนคอนกรีตนะครับซึ่งอยู่ในชุมชนแบบนี้นะฮะ มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับประปานะครับหรือบ่อ submerse บ่อบาดาลเนี่ยที่พี่น้องชาวบ้านที่เนี่ยเขาใช้น้ำกันเนี่ย ก็จะใช้น้ำจากบริเวณนี้นะมี2บ่อด้วยกันนะครับตรงนี้แล้วก็ด้านหลังนะข้างเคียงก็จะเป็นชุมชนแบบนี้ที่พี่น้องเห็นนะหลักโฉนดนะครับหลักแรกนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้นะ สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้องวันนี้ที่ดินนะฮะ1ไร่2งาน86ตารางวาแปลงนี้นะฮะเปิดทำการขายกันอยู่ที่ 650,000 บาทนะครับ 650,000 บาทเอกสารนะฮะเป็นโฉนดนะครับถ้าพี่น้องสนใจ ก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 0991463979 หรือพี่น้องจะติดตามผมผ่านแพลตฟอร์ม YouTube Lenthidin Channel เป็นแฟนเพจ Facebook กันที่ Lenthidin เพจนะฮะ สำหรับวันนี้คลิปนี้เทปนี้คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าเทปหน้า เราจะกลับมาพบกันใหม่มีความสุขทุกคนโชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ